ในเรื่องโปเกมอนมีโปเกมอนมากมายสามารถวิวัฒนาการได้ด้วยวิธีที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเลเวล การใช้ไอเทม หรือหินพัฒนา แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับโปเกมอนที่วิวัฒนาการได้โดยจากการเทรดทั้ง 25 ตัว โยสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตูกันด้วยนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปตะกี้นี้ครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 25 โปเกมอนที่สามารถวิวัฒนาการได้ด้วยการลากพี่แกเข้าเครื่องเทรดฮะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ตัวแรกยุนเกเลอร์ โปเกมอนธาตุพลังจิต เมื่อจ้องมองช้อนเงินจะขยายพลัง Psycho Power และปล่อยออกมาได้ครับ เมื่อทำการเทรดเนี่ยจะกลายร่างเป็นฟูดิน โปเกมอนพลังจิต โกลิกกี้ ไอ้หนุ่มมีกล้ามโปเกมอนธาตุต่อสู้ เมื่อเราทำการเทรดเนี่ยจะกลายร่างเป็นโฟอาร์มจากเบนเทน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จะกลายร่างเป็นไคลิกกี้ โปเกมอนต่อสู้จอมพลังที่จะมีแขนงอกออกมาเพิ่มอีก 2 ข้าง โกโลน โปเกมอนธาตุดินผสมหินครับ เราสามารถวิวัฒนาการโดยการลากพี่แกเข้าเครื่องเทรดครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการวิวัฒนาการร่างเป็นโกเลม โปเกมอนประเภทหิน แต่ถ้ามาอยู่ในภาคของอโลล่าเนี่ย โกโลนอโลล่าและโกเลมอโลล่าจะเป็นโปเกมอนธาตุหินผสมสายฟ้านะจ๊ะ โกสโปเกมอนธาตุผีผสมพิษ ถ้าจับพี่แกโยนเข้าไปในเครื่องเทรดแล้วล่ะก็จะทำการวิวัฒนาการร่างเป็นเก่งก้าโปเกมอนธาตุผีผสมพิษเช่นกัน ตัวต่อมาเนียวโลโซโปเกมอนธาตุน้ำที่สามารถวิวัฒนาการร่างได้ก็ต่อเมื่อทำการเทรดและใส่ไอเทมที่มีชื่อว่าคิงล็อกฮะก็จะสามารถวิวัฒนาการร่างเป็นเนียวโลโทโนะได้ ซึ่งสโลโป๊กเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุน้ำพลังจิตก็เหมือนกันนะครับ ที่ต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่าคิงล็อกและพาเข้าเครื่องเทรดครับ ซึ่งจะทำการกลายร่างเป็นสโลคิงได้ฮะ และถ้าพูดถึงไอเทมเมทัลโคนแล้วเนี่ยสามารถพัฒนาโปเกมอนอะไรได้ ผมก็ต้องขอตอบเลยครับว่าคือโปเกมอนที่มีชื่อว่าอีวาครับ ที่พอใส่ไอเทมชิ้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นฮากาเนล ลงมาดำน้ำใต้ทะเลมาหาโปเกมอนม้าน้ำอย่างซีด้ากันบ้างครับ ถ้าหากว่าได้พาพี่แกไปเทรดเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ไอเทม Dragon Scale ซึ่งก็สามารถทำให้มันกลายร่างเป็นคลิงด้าได้ โปเกมอนที่ถูกวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาอย่างโพลีกอน ถ้าหากว่าเราได้ใส่ไอเทมที่มีชื่อว่า Holding Upgrade เนี่ย เราก็สามารถทำให้กลายเป็นโพลีกอน 2 ได้ นอกจากโพลีกอน 2 แล้วเนี่ย ยังจะมีอีกร่างหนึ่งคือโพลีกอน Z ซึ่งสามารถวิวัฒนาการได้จากการนำ Holding Dubious Dice ให้ถือและพาเข้าเครื่องเทรดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะมีสติปัญญาเหลือล้ำและฉลาดสุดๆเลยล่ะฮะ พามาดูโปเกมอนหินดินขนาดใหญ่อย่างไซฮอน ถ้าหากใส่ไอเทม Holding Protector พร้อมลากตัวเข้าไปในเครื่องเทรดแล้วล่ะก็ มันก็จะกลายร่างเป็นโดไซดอนฮะ กลับมาที่ไอเทม Metal Coat อีกรอบหนึ่ง ถ้าหากใส่ให้สไตร์ในคราวนี้เนี่ยก็จะทำการวิวัฒนาการร่างเป็นซีเซอร์โปเกมอนแมลงเหล็กได้ และถ้าหากว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชอบโปเกมอนที่มีชื่อว่าเอเลเบิลผมขอแนะนำให้นำ Holding Electrizer ให้เอเลบูถือครับ และพาพี่แกเข้าเครื่องเทรด มันก็จะทำการกลายร่างเป็นเอเลเบิลตามสมใจอยากเลยล่ะฮะ ส่วนไอเทม Holding Magmalizer ก็สามารถวิวัฒนาการโปเกมอนได้เช่นกัน ถ้าหากให้ใส่ให้มันอย่างแมกมาและพาเข้าเครื่องเทรด ส่วนเจ้าแคมเพิลเนี่ยสามารถวิวัฒนาการได้ถึง 2 ร่างเข้าด้วยกัน อย่างร่างฮันเทลและร่างกอบิสครับผม โดยร่างแรกฮันเทลให้เราทำการนำ Deep Sea Tooth ครับ และพาพี่แกเข้าไปในเครื่องเทรด มันก็ทำการวิวัฒนาการร่างเป็นฮันเทล แต่ถ้าอยากได้ปลาแสนน่ารักตัวสีชมพูอย่างกอบิสแล้วล่ะก็ให้นำ Deep Sea Scale ใส่เข้าไปในตัวของแคมเพิลและพาเขาพี่แกเข้าเครื่องเทรด ก็จะได้เจ้ากอบิสสมใจอยาก เรามาดูโปเกมอนฟรีบาร์โปเกมอนปลาสุดแสนจะน่าเกลียดกันบ้างดีกว่าครับ ถ้านำไอเทม Prism Scale ไปให้มันคาบไว้พร้อมกับลักพาตัวเข้าเครื่องเทรดได้แล้วล่ะก็จะสามารถกลายร่างเป็นมิโลติกได้เช่นกัน แต่ในอนิเมะบางตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้าเครื่องเทรดได้ครับ อย่างเจ้าฟรีบาร์ของใครสักคนที่ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับ ที่สามารถวิวัฒนาการได้ด้วย ค่าความสนิทระหว่างโปเกมอนกับผู้ใช้ครับ จนกลายร่างเป็นมิโลติกสุดแสนสวยงาม โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตัวต่อมากันดีกว่าครับผมโปเกมอนผีญี่ปุ่นซามาโยรุก็ต้องใช้ไอเทมและพาเข้าเครื่องเทรดเช่นกันครับ ถึงจะสามารถวิวัฒนาการได้โดยจะใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า Reaper Clothes ครับ เพื่อที่จะกลายร่างเป็นโยนัวโปเกมอนผี กลับมาที่การเทรดธรรมดาบ้างดีกว่าครับกันเทิลกันเทิลเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ไม่ต้องมีไอเทมและพาเข้าเครื่องเทรดได้เลย โดยจะกลายร่างเป็นกิไกอัสเหมือนกันกับโดเคสโคสึครับที่เป็นโปเกมอนต่อสู้ที่สามารถวิวัฒนาการเป็นโรบูชินได้ถ้าพาพี่แกเข้าเครื่องเทรดและเทรดกับคู่ต่อสู้ของเรา เรามาต่อกันที่โปเกมอนอันดับ 588 อย่างคาบูรุโมะตัวนี้แปลกนิดหน่อยครับที่ต้องเทรดคู่กับเชลเมดครับเพื่อที่ทำการวิวัฒนาการร่างนอกจากกลายเป็นชูวันโกครับเป็นโปเกมอนประเภทแมลงเหล็กครับและก็แน่นอนว่าเชลเมดเนี่ยก็ต้องได้รับผลตอบแทนเช่นกัน ซึ่งก็เหมือนกันเลยครับกับเชลเมดเนี่ยที่ทำการเทรดคู่กับคาบูรุโมะเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถวิวัฒนาการร่างเป็นอากิดาได้ หลุดไม่พ้นจากการใช้ไอเทมครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่โปเกมอนแฟรี่ชูชูครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องกลับมาใช้ไอเทมอีกครั้งหนึ่งครับและใช้ไอเทมอย่าง Holding Satchel ครับเพื่อที่ทำให้พี่แกเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นเฟฟวันได้ นี่ก็ผ่านมาแล้วกว่าโปเกมอน 23 ตัวครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงโปเกมอนรองสุดท้ายแล้วครับ ที่จะสามารถทำการเทรดเพื่อที่ทำการวิวัฒนาการร่างอย่างโปเกมอนแฟนทอมฮะ โปเกมอนประเภทผีผสมพืชครับ สามารถวิวัฒนาการได้ โดยการเข้าเครื่องเทรดซึ่งจะทำให้กลายร่างเป็นต้นไม้ยักษ์อย่างโอลอสฮะ และแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้ายให้เดาว่าเป็นตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับตัวสุดท้ายบาเคจิครับสามารถทำการวิวัฒนาการได้โดยการเป็นพัมกินครับด้วยการเทรดเช่นเดียวกันครับผมโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับโปเกมอนทั้ง25ตัวที่ต้องใช้เครื่องเทรดเนี่ยในการวิวัฒนาการร่างครับไม่งั้นจะไม่สามารถวิวัฒนาการร่างได้และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับโดยผมก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆที่แหล่งๆหลายๆแหล่งๆอะไรโดยผมก็ทำการรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งที่มาครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยอย่าโถมกันแรงอย่าด่ากันแรงใจผมยิ่งจะบอบบางอยู่ฮะโอเคครับโดยคลิปหน้าเนี่ยขอ spoil นิดนึงผมจะทำคลิปเกี่ยวกับโปเกมอนที่ไม่ควรพัฒนาร่างครับผมไม่ว่าจะเป็นพัฒนาร่างมาแล้วเนี่ยมันดูโง่ขึ้นกว่าเดิมหรือพัฒนาร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันดูอ่อนกว่าเดิมครับเอาเป็นว่าต้องขอรอให้ผู้ชมเนี่ยติดตามชมกันต่อไปคลิปนี้เนี่ยลิ้นพันมามากพอแล้วครับก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับคลิปสั้นๆประมาณนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้ผมจะนำคำถามของเพื่อนๆเนี่ยไปทำเป็นคลิปครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนแล้ว ลาไปก่อนละสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you เหนื่อยว่ะชิบหาย